สวัสดีครับวิธีคิดของคนนี้สำคัญเราคิดอย่างไรแล้วก็เป็นคนแบบนั้นมันฝืนสัญชาตญาณนี้ไม่ได้ถ้าเราคิดแบบมีเหตุผลต่อให้เราพูดอย่างไรสุดท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังมีเหตุผลอยู่ดีนะครับถ้าเราพูดว่าเราวางตัวเป็นกลางในสงครามยูเครนอันนี้เป็นต้นแต่ว่าความคิดนี้เข้าข้างรัสเซียต่อให้ทำเป็นพูดเข้าข้างยูเครนบ้างเข้าข้างรัสเซียบ้างแต่ก็ดูออกอยู่ดีว่าเข้าข้างรัสเซียมันจะออกมาอยู่ดีนะครับเพราะว่าความคิดข้างในนี้มันเป็นแบบนั้นแอดมินเห็นบางคนเนี่ยชอบพูดเรื่องธรรมะเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์แต่ว่านิสัยจริงแล้วเห็นแก่ตัวพฤติกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับก็แค่สร้างภาพคนดูก็รู้อยู่ดีความคิดของคนจะกำหนดนิสัยที่แท้จริงมันจะแสดงออกมาแบบปกปิดนี้ไม่ได้หรอกครับ อย่างรัสเซียบุกรุกยูเครนอ้างเหตุผลนี้สวยหรูแต่ว่าดูการกระทำเราก็พอประเมินได้แล้ว509 วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้างปูตินออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการโต้กลับของยูเครนล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับแน่นอนว่าปูตินอยากให้เป็นแบบนั้นคิดแบบนั้นจึงพูดออกมาแบบนั้นส่วนแนวหน้านี้ว่ากันอีกทีนะครับจะมาเอาคำพูดของปูตินเนี่ยเป็นมาตรฐานนี้ไม่ได้ปูตินก็ว่าไปตามเรื่องตามราวคนแก่ๆไม่ค่อยยอมรับอะไรจะพูดเอาดีใส่ตัวนี่อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราพิจารณาแล้ว509 วันประเมินได้อยู่แล้วนะครับช่วงนี้ปูตินจะออกหน้าเยอะหน่อยเพราะว่าเสียฟอร์มหนักตอนที่แวกเนอร์บุกมอสโกแล้วปูตินเนี่ยหนีเป็นคนแรกนะครับนอกจากนั้นปูตินก็ยังกล่าวว่ารัสเซียมีอาวุธในคลังนี้เพียงพอที่จะทำการรบและก็เตือนว่าจะใช้อาวุธต้องห้ามอย่างคลัสเตอร์นี้เหมือนกันถ้ายูเครนนำมาใช้พูดอย่างกับเป็นพระเอกนะครับที่จริงรัสเซียเอาอาวุธต้องห้ามมาใช้กับยูเครนนี่หลายครั้งแล้วทั้งระเบิดคลัสเตอร์ทั้งฟอสฟอรัสขาวระเบิดเทอร์โมแบริกทั้งโจมตีพลเรือนอาชญากรรมสงครามอันนี้ให้ผู้ชมรับรู้ไว้ว่าอาวุธต้องห้ามนี้รัสเซียใช้มาก่อนไม่ใช่ว่ายูเครนนี้ใช้ก่อนยูเครนเพิ่งได้มานะครับส่วนปูตินบอกว่ารัสเซียมีอาวุธในคลังมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะขนาดนั้นเริ่มเหลือน้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนทางยูเครนกล่าวว่าการสู้รบนี่รุนแรงขึ้นในคูเปียนส์และก็คาคีฟรัสเซียมีการทุ่มกำลังก็เพื่อขยายแนวรบและก็มีให้กำลังของยูเครนเนี่ยไปทุ่มใส่ซาปอริเซียได้และตอนนี้รัสเซียในซาปอริเซียเนี่ยกำลังลำบากเสียพื้นที่ให้กับยูเครนรัสเซียก็เลยเปิดเมืองคาคีฟทางเหนือนะครับซึ่งก็มีชายแดนติดกับรัสเซียมันง่ายส่วนเมืองบาร์กมุตตอนนี้ยูเครนลุกคืบได้แบบช้าๆและทางเมืองโดเนสตอนนี้ยูเครนยึดพื้นที่ได้หลายหมู่บ้านสื่อต่างประเทศนี่รายงานตรงกันนะครับการที่ปูตินนี่บอกว่ายูเครนไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยมันเป็นการปลอบใจตัวเองนี่มากกว่าเพราะว่าปูตินสมองเพชรคงจะฉลาดพอนะครับที่จะรู้ว่าสงครามยืดเยื้อมา509วันเนี่ยรัสเซียมีความผิดพลาดเพราะว่ากะจะมายึดเขาภายใน24ชั่วโมงเท่านั้นในตอนแรกและเลยมาถึงตอนนี้และนอกจากตะวันออกแล้วนะครับทางใต้ยูเครนก็รุกคืบได้ ส่วนไครเมียรัสเซียอ้างว่าได้สกัดโดรน7ลำโดรนใต้น้ำนี่2ลำที่พยายามโจมตีท่าเรือเซวาสโตพอลเอาไว้ได้แต่ก็มีรายงานว่าสะพานไครเมียนี่เกิดเหตุแล้วครับมีการปิดการเดินทางคาดว่าเกิดจากการระเบิดมีผู้เสียชีวิต2คนรัสเซียปั่นป่วนแต่ว่าปูตินเนี่ยกำลังเก็บอาการนะครับส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่17กรกฎาคม2566นี้ออกมาทหารรัสเซียนี่เสียไปประมาณ 238,300 นายเพิ่มขึ้น620นายรถถัง 4,115 เพิ่มขึ้น8ยานเกราะ 8,034 เพิ่มขึ้น8ปืนใหญ่ 4,504 เพิ่มขึ้น23จรวด685เพิ่มขึ้น4ระบบป้องกัน428เพิ่มขึ้น3เครื่องบิน315เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์310เท่าเดิมโดรน 3,828 เพิ่มขึ้น8ขีปนาวุธ 1,273 เท่าเดิมเรือรบ18เท่าเดิมพาหนะ 7,059 เพิ่มขึ้น15แล้วก็อุปกรณ์677เพิ่มขึ้น11นะครับอันนี้ก็เป็นการฉีกหน้าปูตินในแบบยับเยิน